ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่
นั่งที่ละ
เจ๊ว
ะ
นี่ค่ะ
อนะครับผม
ค่ะบ่ได้มาหาดุลเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าแตกสามตัวบ่ค่ะเจ
จ้า
โอ้
ห้าสี่สี่น่ะบ่จ้า
จ้าหาที่ซี่มันแตกไป
โอ้
อืมเป็นที่มาจังไดค่ะเจเลขห้าสี่สี่
ครับ
มันปิวมากตัวละมันปิวมาก
โอ้
อืมเลข
ต้องปิวมาแต่ใส่ว่าหาที่ซี่ปิวมาทางห้องมันเอาออกซื้อห้องบ่ได้ซื้อดอก
อืม
บ่แม่นยามปู่ดึกมาให้บ่ค่ะ
ยาปูดึกมาให้ล่ะ
จ้าโอ้ยสามตัวตรงเลยเนาะจ้า
อืม
งวดนี้ก็ดึกดึกมาให้อีกแล้วบัดงวดนี้
โอ้ตัวใดจ้า
งวดนี้ดึกมาให้สองศูนย์นี่นั่ง
สองศูนย์
มันปิวมาก
สองศูนย์
เขาตัวไปปิวมาก
อ๋อ
อื
งวดนี้ดิมันปิวมาสองศูนย์
ม ครับ
ปิวว่าเขียนให้เนี่ยมันปิวว่าสองศูนย์
อยู่มาสองศูนย์
อืม อืมเขามาตรการเขามันเนี่ย
เลขลอยมาเนาะ
อันนี้มันลอยมากสองศูนย์เอาวันละ
อืมครับ
อืม
คือจังแถวนั้นแท้เจที่เจให้สองศูนย์เม็ดเดียวแล้วมันแตกเนาะ
อืม
อืมละไม่ว่าว่าแล้วมันแตกกันเดียวแล้วมันนั่นละสองศูนย์ลอยมาก
ค่ะ
เขาเลยเขียนไปฮะ
ลอยมาคือจังเที่ยวห้าสี่สี่บ่จ้ะ
เออมันจะไปแก้แค้นให้เพราะว่าสะดอกเขาเบา
อืม
อืมครับ
มันลอยมาอีก ปิวมาก มันเลขสองศูนย์ แห่งพันเนี่ย
เจ ได้บ่ค่ะห้าสี่สี่เมื่อกี้
เก็บพอได้เก็บไว้พอได้แท่งแกแท่งแต่หาซีซีซีเบา
โอ
อืม้
เสียดายเนาะ
เก็บผ่านไปที่หาที่หกที่เจ็ดที่เก้าอยู่ซีซีผ่านเลย ว่ามันจะบ่เบิ่น
คือว่า บ่ได้ตัดออกเบิดทุกตัวแม่นบ่
อืม
อืมตัดออกตัวซีซีอันเดียว
ค่ะเจ อืม
เป็นน้ำวาสนาว่าสัปิวมันยังเบาอีกวะนี่
อืม อืมครับ
เลขร้อยมายังเบาอีกว่าเป็นน้ำดวงเพราะจังวะ
ครับ
งวดนี้เอาบ่ค่ะเลขร้อย
เอา เอาสองตัวเอาอยู่หัวเนี่ย
สองศูนย์
มันลอยมากมันแก่แก่นไหม
ครับ
ออกย่ำออกมาจะว่าโอ๊ยยังบ่เอานะอีกวะ แต่มันผ่านขึ้นหัวก้อน
อืม ครับ วันนี้เจ๊เสียงเลขยังครับตัวนี้สองศูนย์เนี่ย
เสียงแล้วฝันดีดี
อืม
เสียงแล้วฝันดีดี
อืมฝันว่าไงครับ
ขึ้นกับฝันว่า ได้กินปลาทอดด้วย
เจ๊ฝันว่าได้กินปลาทอด
ได้กินปลาทอดด้วย อืม กินปลาทอดอยู่
มันว่าได้กินปลาบ่ค่ะ
อืมไปซื้อปลา เขายี่สิบบาทเขาเนี้ยสิบบาทไม่กินขึ้น
เนี่ยปลายังยี่สิบบาทอยู่เนาะสองศูนย์
อืม
อืมปลา
คือเก่า
สองศูนย์คือก็อืมย่านอยู่
ยังยี่สิบบาทอีก
เขาก็ย่านตัวนี้อยู่
เจ๊คือว่าข้าวเหนียวสิบบาท
สิบบาทก็เป็นสามสิบบาทนะวัน
อืม
ร่วมกันเขาเอาน้ำสามสิบบาท
เจ๊เอาบ่บัดนี้สามสิบ
วาดวาดเอาแล้ว
เอาแต่สอง
จดไปอยู่
อืม
ศูนย์เนาะ
เอาแต่สองศูนย์
อ๋อแต่สองศูนย์เนี่ยมักหลาย
ค่ะ
ครับ
สามสิบไม่ได้เอาแล้วแต่สองศูนย์ พอมันลอยมาสองศูนย์เด็ก
อืมครับ
มันเสียงมันพันได้กินปลา สิว่าเอาตัวไม้ไปมันฟันได้มันสิเอาตัวไม้อีกบ่แม่นนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาคือมีเลขสี่ห้าศูนย์นำเจกับหาหนึ่งนี่มันมาจั่งใดคะที่มา
สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าศูนย์สิ
สี่ห้าศูนย์กับหาหนึ่งค่ะ
มันเป็นห้าฝันเอาบ่
เจลืมแล้วติ
อืม
เจเขียนให้ชุดก่อน
อืมสี่ห้าศูนย์ในชุดต่องวด
ค่ะ ปิดไว้ก่อน
อ๋อห้า
เปิดเพลงก่อน
สี่ห้าศูนย์นี่ก็คือเป็นชุดต่องวดตั้งของเจ๊นะครับผม
อืม จะ
อืม
จดเอา
เจ๊จำบ่ได้บ่ว่าฝันว่าหยังค่ะ
เจ๊ก็ฝันรักอันนี้หาหนึ่งเก็บฝันอายุ
อืมครับ
หาหนึ่งหนึ่ง ฝันว่าผู้ชายมาหาเจ๊
อืมครับผู้ชายคนเดียวเลยเจ๊
อืม อืมผู้เดียว
อ๋อเจ๊เลยตีห้าหนึ่งง่ายๆเลย
อืม
ครับ
มันเอาหัวมากินเจ๊
นี่คือแนวทางต่องวด
อืม
เจ๊เน้นตัวไหนที่สุดครับ ที่ชอบที่สุดตอนนี้
เจ๊ เจ๊ก็เน้นอยู่ สองศูนย์นั่นล่ะ
สอง
มันลอย
อืมชอบ
ศูนย์
มาก
ครับ ชอบสองศูนย์เพราะว่ามันมันลอยมาเหมือนงวดก่อนนะเจ๊เนาะ
อืม กับหาหนึ่งก่อนล่ะเอาโลด
ค่ะ
บอกเพิ่นซื้อ
อืม
คือคือ
งวดเนี่ย
ขึ้นฮอดงวดนั้นเนาะเฮามาหาเจวอเจวอก็ให้เม็ดเดียวเลยสองศูนย์
อืม เออ ละงวดก็สิ
อืม
อืมค่ะ
ละเม็ดเดียวละสองศูนย์หาหนึ่งเอาไปเพิ่น
อืม
ให้มันปังๆคืองวดนั้นเนาะค่ะเจ
อืม
จ้า
ครับ
ผมมาถาม
ทีนี้ ทีนี้ขออนุญาตถามเจ๊ อันเลขลูกสาวนี่ทุกวันนี้ยังยังได้เจ๊ยังได้อยู่ไหมครับ
บ่ได้ล่ะลูกสาวบ่ได้จักว่ามันมาบ่ได้
อืม
ลูกสาวว่าเขาเศร้าแล้ว บ่มา
อื ม
บ่ฝันบ่เศร้ามาอยู่บ่บอก
เลขลูกสาวไม่เข้าเจ๊ก็เลยงดแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้งดผมบ่เขาว่าเสียสุเลเกบ่ได้
อืม
สุเลขเจบ่ได้
อืมสู้สู้เลขเจ๊ไม่ได้เนอะ
อืมลูกสาวบ่เขา
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เจฝันแม่นเนาะค่ะ
เกฝันแม่น
อืม ครับ
ๆนั่นล่ะ มาตรการเขาจดมาเขาเขียนเอาลอกซื้อสิอยู่เขาวัดมาเบิ่ง
อืม
กับอัน คนไต่ไต่เขามาว่าไงเขามาอยู่
ครับ
นั่นล่ะ
อืมอันนี้คือมาใหม่เลยแม่นบ่ค่ะสองศูนย์นี่
อืม สองศูนย์มันลอยมาเนี่ย
ลอยมา
มันลอย ลอยมาตอนไหนเจ๊
อืม มันลอยมาอยู่ซื่อๆมันก็ลอยปิวมากก็ยังหวดนั่นล่ะ
อ๋อนี่นอนนอนอยู่ก็ลอยมาใส่เลยเหรอเจ๊
อืมมันปิวมาหันเขาเลยไปเอามาว่า เอ๋อมาสองศูนย์มาใส่อยู่แล้วเนาะล่ะ
อืม
เขาเลยไปเขียนไว้ปิวมาสองศูนย์โมกงอยู่น่ะปิวมาเขาเลยเขียนไว้
โอ้นั่นเด้นะ
อืมล่ะ
สองศูนย์ตัวบักใหญ่เลยเจเขียนใส่กระดาษ
เออแล้วเขามันปิวมาเขาเลยเขียนไว้เขายาเขาลืม
อื
เขาว่าไปแท่งอืม
ม ลอยตกต่อหน้าเลยป่ะเจ๊
มาที่ อืมมันลอยมากให้กูผู้เดียวมันลอยไปยากไป
อืมครับ
สองศูนย์คือใหม่แล้วเนาะคือหอดต่อหมดว่าหันได้ว่าขึ้นว่าอยู่
ครับ
ได้เขียนเอาไว้ อย่าลืม
อืม
ซุ่มรักเก้านี่เขาบ้านนั่นหรอกเขาว่าขายหรอก
เงินป่ะเจ๊
เขาย่าน
เก้ามันเต็มหมดแล้วเนาะ
เขาย้าน
มันเต็มเขาอ่านเบิดเขาไปจ่ายเงิน
อืม
เขามืออัด รักเก้าว่าเอาละ
เอาสองศูนย์แทนบ่เจ
มันสองศูนย์แท่นเอานี่แหละกับหาหนึ่งแท่น
สองศูนย์ห้าหนึ่ง
เอาสิเลนทางพี่เดียว อืม หาหนึ่งมีคนฝันน้ำพอคือกันสามคนแล้วมาบอก
โอ
โอ้
้
เพิ่นฝันว่าจั่งใดค่ะ
พอฝันว่า เขาฝันว่าเอามือกำข้วยเขาข้ว
ว้าย
อืม
ยก็เป็นหนึ่ง มือก็เป็นหาหนึ่ง
โอ
สอง้เจ้าแล้วว่าฝัน
ครับ
มาบอกเลย
ก็เลยเป็นห้าหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืม
กับลูกชายฝันว่า ตัดข้อมันก็หาหนึ่งอยู่
อืมครับ
ใช่เอาเอามีดตัดข้อคนเลียดออกแดงจึงครึ่ง
ครับ
เมื่อเขาเลยเขาเลยฟ้าแปลว่าหาหนึ่ง
อืมครับ ก็เลยตีเป็นห้าหนึ่ง
ใช่
อันนี้ก็เป็นความฝันใช่ไหมครับ
อืมเขาฝันเขาฝันแม่นแม่น
อืม
หาหนึ่งเขาจะเอาอยู่หรอกเขาบ่เอาดอกเก่า
ครับ
เขาจะเอาหาหนึ่ง
ครับ
เอาศูนย์สองอ่ะ
ครับแต่ ศูนย์สองสองศูนย์ที่ลอยมานี่ไม่ฝันใช่ไหมเจ๊จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ว่าได้ฝันมันลอยมาเองอันนี้
โอ้
อืมเอาไปเสี่ยงมันได้ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่อยู่น่ะ ไปเสี่ยงแล้วฝันได้นั่นได้นี่อยู่
เสียงแล้ว ครับ
เขาสู้ ได้กินของกินหยังอยู่ไปเสี่ยง ได้กินปูกินปลากินอยู่
อืมครับ
ค่ะคันฝันว่าได้กินนี่เลขมันสิเข้าแม่นบ่คะเจ๊
เออมันสิเข้ามันสิได้สันฝันว่าได้กินหยังบ่เข้ามา
อืมครับ
บ่ได้
เลขเจ๊บ่หลายหางเนาะงวดนี้
จ้าว่าหลายหางหรอก
ครับวันนี้เลขเจ๊ไม่เยอะนะครับ
เอาแข็งๆเลยบ่ค่ะ
เอาเห็นแขนนะครับมาหาเจอีกพ่อละ
<chuckles>
จะไม่ออกแค่เนี่ยแต่ว่าเสียเจสักเด้อ
ครับ
มีโค้งสุดท้ายอยู่บ่ค่ะเจ๊
บ่ว่ามีดอก
โอ้
อืม
เลขเจ๊คือแข็งคักแข็งงวดนี้
อืม
แขนคักนะครับ
นั่นล่ะ พี่ก็จะเอารักตัวนี้ละ
ครับ
ค่ะ
ผู้อื่นเกมสิซื้อดอก
เจ๊จับให้จักบาทนะคะ
ฮะ
เจ๊จับตัวเลขนะครับ
จับให้จักบาทนะคะ
เจเซียวนี่ละ เจเซียวนี่ละ
ตัวใดคะเจ๊
อ่า เจเซียวหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
กับศูนย์สองนี่เจเซียวเก่งเท่านั้นบ่เบิ่งเงินหลาย
อื ม ครับ
เลขสามหางหนึ่งเนาะพี่นิว
อืม
ครับ
อืมเขาเจ้าเบิ่ง
เจ๋งๆเลยงวดนี้
เออ ถ้าอยากได้ก็โซกซื้อเอาเด้ออะไรขนาด
ครับเป็นแค่แนวทางเนาะเจ๊เนาะ
แนวทางเด้อมากเอาบ่มากก็ว่าเอาเด้อ
ครับเป็นแค่แนวทาง แมนครับ
สิว่าเกบ่บอก
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเจ๊เนาะ
จ้า
ครับ
เอาคน
มีสี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์นี่เป็นเลขลอยมา
ใช่ เออลอยมาจักสิบนข้างล่างอะแพ้เอา
ครับ สองศูนย์อย่าลืมกับศูนย์สองด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออว่าเขาจะกลับมาแล้ว
แมนครับ
กลับก็ตับแตกเขาละ
แมนครับ
<laughs>
อืมมันละมันหลายตัวดอก
ค่ะ
อืมครับ
เน้นชุดนี่คือตัวไหนคะเจ๊
ศูนย์สองนี่แหละเน้นศูนย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สองเลขลอยมานะครับ
อืมหาหนึ่งเด็กฝันมาหลายบาทจะคุยเขาเนี่ย
อุ้ย
มือก็หาคุยกันหนึ่ง
ครับ
นี่นั่นก็ฝันว่าบาบักง่ายคือกันอ่ะ
อืม
ที่เป็นเช่าฝันอีก
ครับ
ลูกชายฝันว่า ตัดข้อเขาก็เป็นหาหนึ่งก็ ตัดสิพอดถือเลขก็หาหนึ่งรถ
ครับ
ค่ะ
สวนสยามคือกัน
ครับ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณเจวอหลายๆค่ะ
ขอบ
จ้
ครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
า
รับ